ด้วยภาพรวมของโมเมนตัมตอนนี้คนกำลังย่อยข่าวแหละว่าถ้อยแถลงของคุณเจอโรมโพเวลเนี่ยที่ออกมาอาจจะผิดหวังเล็กน้อยก็คือยังไม่ได้แบบใช้มาตรการอะไรต่างๆที่ผ่อนปรนนะครับเพียงแต่ว่าตลาดเนี่ยก็คาดการณ์ไปก่อนช็อตหนึ่งว่าเดือนธันวาคมสัญญาณของการใช้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งที่ห้าเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แน่นอนทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงถัดไปที่จะไล่เรียงออกเลยเนี่ยดูจากความน่าเป็นณปัจจุบันเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบเหวี่ยงอยู่เนี่ยครับหกสิบ
ครับ
สี่สิบ สี่สิบ หกสิบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาระหว่างการขึ้นดอกเบี้ยจุดห้ากับจุดเจ็ดห้าคำถามคือถ้าเกิดถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันมีช็อตของการ confirm ว่าการใช้ดอกเบี้ยแบบจุดเจ็ดห้าไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยโอเคสัญญาณตรงนั้นตลาดจะเริ่มปลดล็อกขึ้นไปแล้วเนี่ยมันกลายว่าตลาดยังคงกึกกักอยู่โมเมนตัมของตัวตลาดต่างประเทศเมื่อคืนก็ยังปิดในแดนลบหน่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าข้อดีของบ้านเราคือสัญญาณในประเทศเนี่ยยังเห็นทิศทางของความแข็งแกร่งในประเทศอยู่การ
ครับ
rebound ของตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าในเชิงของตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่ report ออกมาค่อนข้างดีในเนี่ยโดยรวมผมว่าสัญญาณวันนี้ตลาดบ้านเราน่าจะเป็นภาพของการยืนบวกได้หน่อยๆนะครับน่าจะยังคงไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับสำหรับการเริ่มย่อยข่าวต่างประเทศแล้วแล้วก็ใช้ข่าวในประเทศเนี่ยจริงๆก็ใช้มาระดับหนึ่งแต่ยังมีสัญญาณของตัว
อืม
fund flow เนี่ยที่เรายังคงเห็น foreign เนี่ยซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องตัวนี้เป็นแรงพยุงที่สำคัญนะครับยังคิดว่ากรอบเนี่ยวันนี้ด้านล่างก็เต็มที่เส้นสองร้อยวันไม่ควรจะหลุดโอเคตัวแรกนะครับตัวแรกเราวางไว้ที่กลุ่มของตัวค้าปลีกนะครับสัญญาณของค้าปลีกเนี่ยรอบนี้เนี่ยจะได้อานิสงส์เชิงบวกจากฝั่งของตัวฐานที่ปีแล้วค่อนข้างต่ำทำให้ Same Store Sales Growth เนี่ย quarter สาม quarter สี่เนี่ยจะกลับขึ้นมาโตแรงนะครับวันนี้เลือกพี่ใหญ่มาเลยครับฝั่งของตัว CPALL นะครับ ทิศทางกำไร quarter สามของ CPALL เนี่ยเชื่อว่าจะประกาศเนี่ยในโซนสักประมาณ สามพัน กว่าร้อยอ่า สามพัน กว่านะครับจากอ่า quarter ที่แล้วเนี่ยที่ สามพัน แล้วก็อ่าปีที่แล้วเนี่ย quarter สามเนี่ยฐานต่ำมากๆแค่พันกว่าล้านนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
รอบนี้ CPALL จะ report งบเนี่ยเป็นภาพของการโตทั้ง คิว คิว Year Year แล้วก็แน่นอน quarter สี่เข้าสู่ช่วง High Season เนี่ยแรงส่งต่อ คิว คิว Year Year เนี่ยน่าจะได้เห็นสองไตรมาสติดดังนั้นเนี่ย key ตอนนี้ CPALL ขึ้นมาพยายามที่จะ test ทดสอบ range ที่เป็นสำคัญมากๆโซนสักประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยคือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยผมว่าโอกาสในการเบรกผ่านในจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้ในเรื่องของตัว earning momentum สองไตรมาสติดเนี่ยควรจะต้องเบรกผ่านไปได้แล้วก็จุดนี้คือมีทั้งกรอบแนวต้านเต็มไปหมดนะครับคือสัญญาณใหญ่ๆคือ downtrend line ด้วยที่เป็นแรงกดแล้วก็ภาพรวมของสองร้อยวันที่เป็นแรงกดด้วยแต่ถ้าเกิดเบรกผ่านจุดนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจสำหรับตัว CPALL เลยนะครับเป็นจุดหนึ่งที่น่าลงทุนครับสำหรับ
ครับ
CPALL แล้วโซนนี้ครับ
ครับ ตัวแรก CPALL ครับ ตัวที่สองเชิญครับ
ตัวที่สองเนี่ยกลุ่มแบงก์มีสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อวานเนี่ยเราออกบทวิเคราะห์เนี่ย เอ่อเชียร์ตัว บี บี แอล นะครับวันนี้เราสลับมาเนี่ยเพิ่มเติมในฝั่งของตัวแบงก์ขนาดกลางบ้างนะครับวันนี้เราวางไว้ที่ตัว เค เค พี นะครับสัญญาณ เค เค พี เนี่ยทิศทางของตัวผลประกอบการต้องบอกว่าค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ของตัวสินเชื่อขยายตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กำไรเนี่ยเติบโต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฮะ
เอ่อ valuation เนี่ยทิศทางของตัว เค เค พี แม้ว่าจะค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย
กำไรหมายถึง net profit วันนี้โตปีนี้โต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
ใช่ครับถูกครับ
โอ้
อือฮึ
โหเยอะนะเยอะนะโต
แล้วก็
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
นี้เยอะนะอืม
ใช่แล้วก็ปีหน้าเนี่ยผมว่ายังคงโตต่อนะครับอีกสักประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับยังยังเป็นสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวอ่า
อืมอืม
เค เค พี เพราะได้รายได้จากฝั่งของตัวอ่าดอกเบี้ยด้วยแล้วก็ในฝั่งของตัวธุรกิจทางด้านของอ่า ไอ บี เพิ่มเติมเข้ามาอีกช็อตหนึ่งด้วยนะครับ
ดอกเบี้ยก็พวกพวกปล่อยสินเชื่อ automobile แต่ ไอ บีน่าจะได้เยอะกว่าไหม
อ่า
ไอ บี น่าจะปีนี้น่าจะโตเยอะอืม
ได้ ใช่ครับมีดีลใหญ่ๆอ่าหลายดีลนะครับ
อืม
อือฮึก็ทำให้รายได้ในฝั่งของตัว
อืม
ไอ บี ของอ่าภัทรที่เป็นลูกของตัวเกียรตินาคินเนี่ยก็อ่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อ่าได้ได้เป็นแรง support นะครับในรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเข้ามาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับในนี้ก็ตอบโจทย์ในขาของตัว
ครับ
อ่ากำไรเนี่ยแข็งแกร่งทีนี้กลับมาดูในเชิงของ valuation เพราะว่าราคาหุ้นก็ต้องบอกว่าบางคนจะเล่นกับเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็จะบอกว่าแบงค์ที่จะได้ประโยชน์คือแบงค์ใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบงค์ขนาดกลางเล็กเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบโดนแรงกดอะไรมากมายนะครับจึงเห็นสัญญาณของตัวกำไรเนี่ยที่เติบโตจริงๆเก่งกว่าแบงค์ใหญ่ด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับทำให้ราคาหุ้นขึ้นมาในโซนนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อแต่ในเชิงของตัว valuation เนี่ยก็ยังไม่ได้แพงนะครับ พีอี
อืม
ของตัว เค เค พี ตอนนี้เทรดกันที่ เจ็ด เท่ากว่านะครับ
ครับ
แล้วก็ price per book value เนี่ยอยู่ในโซน หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเท่านิดๆนะครับแม้ว่าจะสูงกว่าแบงก์ขนาด
อืม
ใหญ่เนี่ยที่เทรด พี พี วี เนี่ยสักประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เท่าเพราะว่าในเชิงของตัว อาร์ โอ อี เนี่ยแบงก์ใหญ่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย อาร์ โอ อี อยู่ต่ำเลเวล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ฝั่งของตัว
ครับ
เค เค พี เนี่ยตัว อาร์ โอ อี ขึ้นไปถึงเลเวลสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยการยอมรับการเทรดที่ พี พี วี สูงกว่าแบงก์ใหญ่เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นแล้วก็คนชอบสายปันผลเนี่ยก็แน่นอนนะครับ เค เค พี ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าหุ้นที่ จ่ายปันผลสูงนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็คิดเป็นตัว yield เนี่ย forecast ไว้ที่โซนประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอบโจทย์ว่า โมเมนตัมยังค่อนข้างสวยไปต่อ valuation ถูกแล้วก็ปันผลสูงครับ
ระยะสั้นเป้าหมายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อในฝั่งของตัวระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า เค เค พี มี high ที่เคยทำไว้ในโซนสักประมาณ เจ็ดสิบหก บาทนะครับทีนี้ การแรลลี่โซนเนี่ยอีกสักประมาณ สองถึงสาม บาทเนี่ยเพื่อขึ้นไป test high เดิมนะครับที่เคยทำไว้เนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วถ้าเกิด test ผ่านไปเนี่ยกลับมาดูในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมุมมองของ analyst เราเปิดขึ้นไปที่ เก้าสิบห้า บาทนะครับในนี้ room ของในเชิง fundamental เนี่ยตรงนี้มีแรลลี่อีกสักประมาณ ยี่สิบ บาทเลยนะครับ
โอ้โหเยอะนะเยอะนะยี่สิบบาท
เยอะ ใช่ใช่ครับ
อ้าวตัวสุดท้ายเชิญครับ
ตัวสุดท้ายเนี่ยสำหรับสาย เก็งกำไรแล้วกันนะครับ
อ่า
เล่นตัวเล็กบ้าง เพราะว่าสองตัวที่เราเชียร์มาเนี่ยเป็นหุ้นค่อนข้างใหญ่ ตัวเล็กเนี่ย
อ่า day trade day trade
ยังคงชอบหน้าหุ้นที่เป็นขนาดเล็ก แล้วก็กำไรแข็งแกร่งมีโอกาสในการทำ all time high นะครับ อยู่ในกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็น Tech Consult นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจ วันนี้เลือกเป็นตัว Bluebik มานะครับ ตัวย่อคือ บี บี ไอ เค นะครับ ทิศทางของตัว Bluebik เนี่ยกำไร
ครับ
quarter สามเชื่อว่าจะทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ เติบโตขึ้น คิว คิว year year แล้วก็ในช่วงถัดไปเนี่ยด้วยฐานกำไรของเขาที่ยังไม่ได้สูงมากนักเนี่ยผมยังเชื่อว่าการเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะได้เห็นอีกหลายไตรมาสติดๆกันนะครับภาพรวมของ ธุรกิจพวกเนี้ยมันเป็นธุรกิจ win-win ที่เข้าไปช่วยนะครับในการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีรายได้นะครับในช่วงต่างๆเนี่ยที่มากขึ้นนะครับก็ ผสานกับในเชิงของตัวพวกดีลต่างๆ จะเริ่มเห็นแล้วว่าการ joint venture การ เอ็ม แอนด์ เอ ในกลุ่มของตัว Tech Consult เนี่ยมันจะเกิดขึ้นง่ายนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทที่เล็กๆเนี่ยที่เข้ามา join กันเพิ่มเติมในนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าการเพิ่มแบบนี้ consolidate งบเข้ามาแบบนี้เนี่ยจะทำให้สัญญาณตัวกำไรเนี่ยแม้ว่าจะเทรด พี อี สูงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวกำไรจะลดตัว พี อี จะลดต่ำมาจากฝั่งของตัวการ growth ที่ปีหนึ่งเราเชื่อว่า Bluebik เนี่ยน่าจะ growth ใน level เฉลี่ยเนี่ยสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้
ครับ
สบายๆนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่
ครับเพราะฉะนั้น
สายเก็งกำไรแล้วกันนะครับ Bluebik ครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ระยะสั้นยังเลือกตัวเทรดใช่ไหมฟังดูแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าชัดเจนครับ
แต่แต่ย่อมาก็ยัง ก็ยังเลือกซื้อนะครับก็ยังมองว่าทิศทางตลาดยังไปต่อครับ
เออยังมองไปต่อนะ